สวัสดีครับ มาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันศุกร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ เรามาดูรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนนะครับ แต่ว่านี่บริเวณภาคเหนือมีรายงานฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางในบางแห่ง โดยรายงานฝนสูงสุดวัดได้ เก้า มิลลิเมตร ที่อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านครับ อุณหภูมิสูงสุดแต่ว่านี่อยู่ในช่วง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส โดยรายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ สามสิบสามจุดห้า องศาเซลเซียส ที่อำเภอเถินจังหวัดลำปาง กับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ เรามาดูรายงานสภาพอากาศในเช้านี้กันนะครับ ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว โดยอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบวัดได้ สิบเอ็ดจุดเจ็ด องศาเซลเซียส ที่กลุ่มงานอากาศเกษตรเจียงไฮ้ อำเภอเมืองจังหวัดเจียงไฮ้ครับ สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด โดยรายงานอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้วัดได้ สี่จุดห้า องศาเซลเซียส ที่ยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ครับ เรามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้กันนะครับ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อน แต่ยังคงทำให้ภาคเหนือมีอากาศหนาวเย็นก็มีหมอกในตอนเช้าครับ เรามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งหน้ากันนะครับ ภาคเหนือตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาวก็มีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ภาคเหนือตอนล่างมีอากาศเย็นก็มีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบองศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สุดท้ายนี้ภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวก็มีหมอกในตอนเช้า ส่วนบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นในระยะนี้ไว้ตัวนะครับ และติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศกับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ที่ โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ หรือทางเว็บไซต์และ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน